สวัสดีปีฉลูค่ะ สวดมนต์ให้ปีฉลูนะคะ สวดมนต์ให้ทั้ง 12 นักษัตริย์ค่ะ สวดให้ทั้ง 12 ปีเกิดเลยค่ะ เมื่อคืนสวดทั้งคืนนะคะ ก็ พอเรานอนไม่หลับก็จะสวดอย่างนี้ตลอดมาอยู่แล้วค่ะนะคะเป็นสวดภาษาทิเบตนะก็เราจะต้องใช้ชามสัตตโลหะนี้สวดค่ะ ก็ เป็นชามที่ใช้มานานมากแล้วชามใบนี้มีลิขสิทธิ์ด้วยนะคะค่ะ ปีฉลูเดือนนี้ 50-50 นะ ก็เหมือน 50-50 ก็คือ ต้องระวังด้วยนะเพราะว่าเลขหมายเลข9เนี่ย ยังไม่มีพลังมากปีหน้าถึงจะมีนะ ปีหน้าฮวงจุ้ยยุค9แล้วนะคะ ค่ะ หมายเลข9เดือนนี้อยู่กับปีฉลูค่ะขอให้ปีฉลู ระวัง ระวังไว้ก่อนดีกว่านะ เพราะว่าฮวงจุ้ยบ้านแต่ละท่านเนี่ยเราไม่รู้นะคะส่วนออนก็ระวังนะออนผังชะตาเกิดปีฉลูเหมือนกันค่ะ ผังชะตาเกิดออนเดือนนี้เลข9นะ เพราะฉะนั้นปีฉลูออนมันก็อยู่ในหมองกันเลย ใส่เสื้อผ้าสีสัญลักษณ์ธาตุไฟนะ ค่ะ ถ้าไม่มีสีขาวเลยค่ะนะสีเป็นกลางสีขาวนะคะ สีอื่นไม่น่าใช้ได้กับธาตุไฟนะคะเพราะว่า เรามาคิดดูนะ ฮวงจุ้ยไม่มีศาสนาฮวงจุ้ยเป็นวิทยาศาสตร์นะคะ และสีขาวเป็นธาตุทองธาตุโลหะ โลหะแพ้ไฟนะ เพราะฉะนั้น ถ้าไฟไหม้โลหะก็จะเหลวก็จะอ่อนตัวนะคะเพราะฉะนั้นใส่สีขาวได้นะสีขาวสีครีมใช้ไปค่ะ แต่ถ้าเรามีเสื้อผ้าสีสัญลักษณ์แห่งธาตุไฟแล้วใส่ได้ใช้เลยค่ะนะคะ เดือนนี้ ชาวทิศตะวันตก นอนทิศตะวันตกตรงๆค่ะเพราะตะวันตกมีหมายเลข8เคลื่อนตัวมานะคะ เพราะฉะนั้นหมายเลขมงคลอยู่ตรงไหนหันหัวไปเลยค่ะ แล้วก็ท่านที่เป็นชาวทิศตะวันออกกลุ่มแกนตะวันออกนอนทิศใต้ตรงๆค่ะใส่เสื้อผ้าสีที่ออนบอกนะคะ สองสีนี้เท่านั้นไม่พูดมากค่ะเพราะว่าไปไวมาก มีเรื่องเยอะเลยที่ต้องช่วยคนเนาะ เมื่อคืนนี้มีพี่ชายคนหนึ่งโทรมาถามเรื่องทิศหัวนอนเมื่อวานไม่ได้ส่งอัปเดตนะปกติจะส่งสิ้นเดือนนะวันนี้ส่งวันที่1เลยนะคะขอเลื่อนหน่อยเพราะว่าอากาศมันร้อนมากแล้วก็พอดี ภารกิจเยอะ ก็ ค่ะ ฮวงจุ้ยเป็นวิทยาศาสตร์นะคะ ตามนี้เลยค่ะเวลาดาวมงคลมาทางไหนใช้วิชาธาตุเรือน8หัวชี้ไปค่ะแล้วก็เวลาดวงเราต้องเสริมด้วยเบญจธาตุค่ะคือ5ธาตุ5สีนะคะ ก็ไม่มีอะไรค่ะพี่ชาย พี่ชายที่นับถือนะคะที่ดูดวงกันมานานๆก็โทรมาถามว่า เมื่อคืนให้นอนทิศไหน นะขอบคุณในการติดตามค่ะถือว่าไม่ถือว่ารบกวนนะคะ ขอถือว่าเป็นกำลังใจค่ะจัดให้ค่ะขอให้มีความสุขมากๆค่ะปรารถนาดีค่ะสวัสดีค่ะ